โยทำอะไรอ่ะ
มึงเป็นอะไรเนี่ยโย
กูต่างหากที่ต้องถาม ว่ามึงเป็นอะไรบิว มึงไปบอกคนอื่นเหรอว่ากูไปแย่งเซฟมาจากมึงอะ
มึงพูดอะไรของมึงกูไม่เคยพูดอย่างนั้นซะหน่อยกูกับเซฟเป็นเพื่อนกัน
ถ้ามึงไม่เคยพูดอะ มันจะเอามาจากไหน มึงเล่าดิบิวบอกอะไรมึง
ก็บิวเป็นคนบอกเราเอง ว่าบิวคบกับเด็กถาปัดอยู่ และโยก็มาแย่ง มันยังร้องไห้กับเราอยู่เลยนะ
เราไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยนะเว้ยทำไมเธอต้องแต่งเรื่องด้วยวะ
บิวมึงหยุดสักทีได้ปะวะ
โยใจเย็นนะค่อย
เกิดอะไรขึ้นวะมึง
อีบิวแม่งไปบอกคนอื่นว่ากูไปแย่งผัวมัน แล้วผัวมันคือเซฟ
อีบิวมึงมโนปะ ไปบอกคนอื่นแบบเนี้ยเขารู้ตัวหรือยังว่าเขาเป็นผัวมึงอะ
นี่มันเรื่องอะไรวะบิว ฮะ
ก็กูเคยบอกมึงแล้วใช่ปะ ว่ากูชอบเซฟ มึงก็ยังจะมาเอาอีกไหนมึงบอกว่าถ้าเพื่อนชอบมึงจะไม่เอาไง
ก็เพราะมันไม่ใช่ความจริงไง เพราะมึงโกหกไงบิว มึงโกหกว่ามึงได้กับเซฟว่าเซฟเป็นผัวมึงแล้วยังไง แม่งไม่มีความจริงอยู่เลยกูรู้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ที่กูไม่พูดอะ เพราะกูสงสารมึง ตอนเนี้ย กูอยู่เฉยๆ เซฟเขาก็มาจีบกูเอง ถ้ามึงไม่เชื่อนะมึงถามเขาดูดิ
ใช่ กูเป็นคนไปจีบโย่เอง แล้วกูก็บอกมึงแล้วด้วยบิว แต่มึงบอกกูว่าไง มึงบอกว่าโย่มีแฟนแล้วแล้วมึงยังบอกอีกว่าโย่ล่าแต้มอ่ะ
นี่มึง มึงต้องสร้างเรื่องขนาดนี้เลยเหรอวะ แค่เขาไม่เอามึงอะ มึงต้องทำลายคนอื่นด้วยเหรอ มึงเป็นอะไรวะบิว มึงอิจฉากูเหรอ มึงเห็นกูเป็นเพื่อนปะวะ
นี่อีบิวจะเล่า part ของคนอื่นอ่ะก็อย่าลืมเล่าเรื่องของตัวเองด้วย
พัด มึงถามหาคำว่าเพื่อนจากกูใช่ปะแล้วพวกมึงอ่ะเคยเห็นกูเป็นเพื่อนบ้างปะพวกมึงก็ไม่เคยมีใครสนใจความรู้สึกกูเหมือนกันอ่ะพวกมึงมันก็กันหมดนั่นแหละ อีโย มึงรู้ตัวว่ามึงสวยมึงเก่งมึงดีมึงชนะกูทุกอย่าง แต่ถ้าเขาไม่เข้าหามึงก่อนมึงก็ลุกเขาก่อนอยู่ดีกูรู้สันดานมึง พวกมึงแม่งก็เน่ากันหมดนั่นแหละ อีตัดก็มั่ว อีบูมมึงก็เอาเกย์เป็นผัว กูบอกอะไรให้เลยนะมึงรู้ไหมว่าลับหลังมึงอะ อีเอิร์ธกับอีตัดมันจูบกันด้วย มึงบอกให้กูเล่าเรื่องของกูใช่ปะ พวกมึงรับเรื่องของพวกมึงเองกันได้ไหมล่ะ
กูบอกเลยนะบิว มึงทำกูอะกูไม่เคยว่าอะไรมึงเลยนะ มึงทำเพื่อนกูอะ กูไม่ยอมมึงนะบิว ยิ่งกูเห็นมึงเป็นอย่างเงี้ย ได้ กูจะคบกับเซฟ กูอยากเห็นมึงไม่เหลือใครสักคนในชีวิต
อีบิว ปล่อย มึงจำกูไว้นะ คนอย่างมึงอ่ะไม่มีวันมีเพื่อนหรอก
บูมฟังเอิร์ธก่อน
ปล่อย เอิร์ธปล่อย
แล้วเราไปทำอะไรให้บิวเหรอ
เซฟ จะไปปะ
เซฟมึงเซฟ มึง มึง เซฟ
Tell me, tell me, baby, tell me why.